ก๋วยจั๊บต้มยำจ้า ก๋วยจั๊บญวนเรามาประยุกต์เป็นก๋วยจั๊บต้มยำ มากินเลยจ้า หมูยอทอดดึ๋ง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  ค่อยๆ ทำไปนะ มันบ่เสร็จมื้อเดียวเด้อ <laughs> อสม. สิมาตรวจบ้านบ่